หัวเราะอะไร ดู เล่นใหม่ปะ เอาเราก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยครับพอดีว่าถ้าใครดูตอนนี้ก็จะเห็น มาดูว่ามือใหม่เนี่ย จะซื้ออะไรมือใหม่เป็นผู้เล่นใหม่ครับพี่ เปิดเลยเผื่อได้แบบเอลดงเอลดิสอะไรอย่างงี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ามาแล้วว่าพอด หนึ่งใบว่ะ เฮ้ยดูดิสายปีอ่ะดูครับเด็กเริ่มต้นของ ผู้เล่นใหม่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป็น Blue Eye ไม่ก็ Black Visions นะฮะเราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง Blue Eye เฮ้ย แต่บัวมันตึงอยู่นะ เออสายปีก็ตึงอยู่นะ Blue Eye อ่ะ ครับแต่ว่า เนื่องจากว่าสายฟรีเขาให้เป็นเอ่อ starter deck ของ Galaxy Eye มาผมว่าเราผมว่าเลยผมซื้อ Galaxy Eye มา มาเล่นดีกว่าเราผมว่าเลยผมซื้อ Galaxy Eye มา มาเล่นดีกว่า มาตอนนี้เราก็มีอยู่สามกล่องเรียบร้อยเดี๋ยวขอ ขออนุญาตนะฮะใช้เวลาในการจัดเด็กนะครับก่อนนะครับ
A few moments later.
อืมอืมเอาแล้วครับจัดเสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับสี่สิบใบที่เราจัดมาจาก Starter Deck สามกล่อง ถามว่าเคยเล่นเด็กนี้ไหมก็ มันก็เคยเล่นมานานมาแล้วซึ่งการ์ดบางใบก็ไม่รู้จักก็ใส่ใส่มาไม่เคยเล่นไม่เคยอะไรด้วยเดี๋ยวไปวัดดวงกันเลย ในเกมเลยว่าเป็นยังไงนะฮะจัดมาก็ประมาณนี้นะสี่สิบใบเดี๋ยวเราไปเริ่ม ตาแรกกันเลยดีกว่านะครับ นี่เปิดมาตาแรกก็เอาเลยว่าหัวเดียวเกมนี้เริ่มเริ่มหัว เริ่มก่อนเริ่มก่อน นี่จะเปิดมาเจอเด็กเมตาตั้งแต่ แรงเริ่มต้นในฮาเลยนะ อุ้ยหมอแล้วว่าไม่เคยเล่นเลยครับไม่ดีครับเนี่ย ใช้นี่อยู่นะครับไม่รู้ว่าใช้ก่อน ทิ้งก่อนเลยไม่รู้เก่งไหมทิ้งก่อนไปจั่วสองครับ นี่เลย ใช้อ่าเป็น เรือนทิ้งไป ช้อปปี้เลย นี่เดี๋ยว เปิดมา เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูเพื่อนเราก็มั่วเหมือนกัน อ่าถูกเกรบยา หมายถึงแบบส่งลงสารเหรอ ยังไงอ่ะ ไม่รู้ว่าควรจะส่งไปไหน มั่วครับมั่ว เรียกได้ว่ามั่วไปก่อน อัญเชิญออกมาเนี่ยแบบปกติอ่ะ อย่างตึงครับ อัญเชิญลิงก์ อะไรไม่รู้ครับออกมาก่อน <laughs> ออกมาก่อนเรียกว่ามั่วหน้างานนะ เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้กดอย่างเดียวฮะ เสิร์ช ใช่เปล่าไม่รู้ มั่ว อ๋อขึ้นมือโอเค แล้วก็ ไม่ครับ มา ซี ไอ Prime แล้วก็ใช้นี่ครับในการชุบชีวิต หนึ่งตัวมา เออมาแล้วว่าเชิญได้ซื้อเด้อ มาเลย ซี ไอ Prime Photon Dragon
これこそが俺たちの最後の希望。あの俺の銀河究極にナンバーズろくじゅうに。宇宙にさまよう光と闇、その狭間に眠りし悲しきドラゴンたちよ。その力を集わせ真実の扉を開け。ギャラクシーアイズプライムフォトンドラゴン。
มาแล้วว่า ไอ้เงี้ยอย่างตึงแต่ยังครับยังครับพอดีมันมีการให้ฟรีวันนี้อัปเกรดเลย แล้วก็ Extinction นี่ มาแล้วว่าไอ้พาอาร์ไฟมาไงวะ เนี่ย ไอ้โยก็ที่ไอ้พรามดราก้อนน่ะ จบเทิร์นน่ะ มั่วครับมั่ว มั่วบ้านงานมาอะไรเงี้ยเนี่ย อีกฝ่ายเอาไปครับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ด้วยกันทั้งคู่แต่ผมเป็นผู้เล่นใหม่ที่มีความรู้อยู่บ้าง ครับผู้เล่นใหม่บอกเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมาแล้วว่าแบนดิตสิบจั่วสอง เฮ้ยมาแล้วผู้เล่นใหม่ใช้การระดับนี้เลยเนี่ย อ้าว what โอ้โห เนื้อมาแล้วว่าไม่ได้เล่นแน่นอน โหมือ อะไรวะเนี่ย อ่าเลยเราดูอีกฝ่ายว่าจะเปิดมาได้ตัวอะไรฮะเป็นเด็กอะไรครับเดี๋ยวรอดูฮะ เปิดมาแล้วเป็นอะไรวะ ไม่รู้จักด้วย อะไรอ่ะไอเจดมาแล้วว่ะ มาแล้ว แถวนี้มันเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ บอกตรงๆ โอ้โห มันมาแล้ว อะไรวะเนี่ยไม่เฮ้ย ไอเจด นี่เป็นแรงมือใหม่จริงๆเลยครับเนี่ยเฮ้ยมาแล้วว่าเสิร์ชเลย โห special summon มา รึมรึมอ่ามาแล้วว่ะ ดูว่ามากันตรึมเลยครับตอนเนี้ย
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยไอ้สัส โอ้ยเรื่องข้ามเลยจังหวะนี้ มาเนี่ยครับ มาแล้วได้เล่นแล้ว เนี่ยมาคลิกเวทมนต์อะอะไรไม่รู้ใช้ก่อนมาแล้วเจอพลังเนเกตเลยเว้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวข้างหลังมี <laughs> ไม่ได้สังเกตข้างหลังมีเดอะทูซันกอดด้วยว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะโซสเกปยาส ส่งลงสุสานน่ะได้เลยครับ จัดให้ผสมไปเลยโปรตอนจัมเปอร์ ลงสุสานไปเอฟเฟกต์ของโปรตอนจัมเปอร์ลงสุสานนะทำการ search เอาเป็นนี่เลยนะเราค่อยใช้ นี่น่าจะเป็นโทเค็นใช่ไหมเดี๋ยวลองใช้ดู ใช้เลย โปรตอนโทเค็นนะ เอ้ย บาคาน่า โอ้โหพลังเหลือน้อย เดี๋ยวมาแล้วว่าไม่เป็นไรใส่โทเค็นนะตึง แล้วก็เอาออกใช่ไหม ถ้าถ้าแบบ combo เดิมๆนะก็คือแบบเอาออกแล้วก็ search อ่าผม search เป็น นี่ดีกว่า Galaxy Soldier ขอใช้นี่ครับ Galaxy Soldier ส่ง Galaxy Monster หนึ่งใบ ลง ไปพิเศษเปิด เอาเป็น Galaxy Eye มา เอา search เป็น Galaxy Eye ขึ้นมือมาแล้วก็ใช้ เป็น นี่ครับ ลุย ใช้ โทเค็นหนึ่งตัว แล้วก็ Galaxy Soldier สองตัว ไอตัวเดียวดิมา galaxy อะไรไม่รู้ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เอานี่เลยครับ นี่เห็นไหม นี่คือ เออไม่รู้ลองใช้อะ อยากรู้ก็ลองใช้ดูจ่ายไลท์สองพัน แล้วก็ทำการ อันนี้ปะไม่รู้มั่วครับ Special Summon หนึ่งใบ Special นี้ครับ มั่ว เอฟเฟกต์เมื่อ Special Summon ออกมาคืออะไรเอ่ย เอากลับขึ้นมือใช่ไหม ไม่แน่ใจแต่กดก่อน เอา ออกมา เอ ซี ไอ Photon Prime Dragon นี่มาแล้วว่ามาตึงอะนะฮะ จากนั้นยังไม่พอขอใช้ เนี่ยลุย อัปเกรดขั้นสูงสุด ออกมาให้มากกว่าเดิม เยี่ยมมาแล้วว่ามาตึงครับ เนี่ยมาแล้วมาตึงมาตึงมาตึงแล้วว่ะจะได้ว่ามั่วมั่วบันงานนี่อยู่วะลุย อ้าว ตีไม่ได้ โอเค โอเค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 ตีไม่ได้โอเค โอเคโอเคตีไม่ได้โอเคจบเลย
กวนตีนเลย
โจมตี ซัดไปให้ราบ อืม เฮ้ย บ้านะชุบใหม่เหรอ ไม่รู้ว่า เมาเมาเมาเป็นเหี้ยเลย เฮ้ยเมาเมาไม่ขยับ เมา เฮ้ย เอา คุย